มาสวัสดีน้องชายนะ วันนี้ก็ได้ทำการรื้อตัว 125 LED ตัวนี้นะ น่าจะ 2019 นะครับมาเราๆข้าวนี้แหละนะ ประมาณนี้ก็คลัตช์ลื่นนะรถลูกค้าใกล้ๆกันเนี่ยแหละเฮียก็เลยทำให้เขา นะ ทีนี้ระบบคลัตช์เขาลื่นนะครับนะเฮียก็จะมาแจกแจงว่าเฮ้ยอะไรที่ใช้กับ 125S ได้นะครับนะตัวนี้แผ่นคลัตช์เดิมๆของมัน นะครับ มันจะมีเสานะตัวนี้ก็จะคล้ายๆของตัวประวาน นะมันก็จะมีเสา มีอะไร soft การระยะคลัตช์เด้งนะครับ จะมีสปริงนะอ่ะเป็นแบบนี้มาจากโรงงานนะเดิมๆอ่ะเนาะแต่ทีนี้ว่าเฮ้ยลูกค้าเขาต้องการแบบว่าแอบซิ่งหน่อย แต่เขาเป็นรถใช้งานเนี่ยแหละนะอยากให้คลัตช์มันโดดดีๆ เพราะคลัตช์ตอนเนี้ยมันเบิ้ลแรงเลยนะบุ้ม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 กดคลัตช์ปึ๊กไม่เด้งเลยรถไม่ไปเลยสับสองยิ่งไม่ไปเลยนะก็ตามอายุของมันคันนี้ก็5-6 หมื่นโลละ ตัวเนี้ยเป็นของตัว S หัวกะโหลกตัว S เนี่ยคนเราอ่ะชอบนิยม นะเพราะว่าไม่ใช่ไม่นิยมหัวกะโหลกตัว S แต่จริงๆอะเบิกตัวเนี้ยชุดเนี้ยแพงมากนะครับตัวเนี้ยแพงมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยของตัว S จะแพงอะไรตัว S จะแพงหมดนะครับนะแต่ทีเนี้ยคนเราอ่ะเขาก็ชอบแปลงแบบว่าเฮ้ยเอาของตัวประวานเอาของตัวนี้มาใส่นะมาย้ำหัวกะโหลกใส่อ่ะก็งบประหยัดไปอีกแบบแต่เราใช้เสาเดิมเพราะว่าเสาของ 125S ตรงเนี้ย นะมันใหญ่โตแล้วมันมีบูชตรงนี้นะแต่ถ้าเป็น LED เป็นพวกประวานมันจะไม่มีนะครับเป็นแบบนี้นะแต่ก้อนคลัตช์นะครับ มันใส่กันได้นะมันต้องขึ้นอยู่กับการแปลงไงน้องชายเดี๋ยวมันจะงงเปล่าอันเนี้ยเราใส่ก้อนคลัตช์125ได้นะครับนะก้อนคลัตช์125มันจะยาวกว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนของปาวานนะครับ125 LED เนี่ย มันจะสั้นนะครับในการจับในการจะอะไรมันจะไม่สู้ของ125ไม่ได้ของลูกปีเก่าๆอ่ะรถมันอึดมันถึงทนไงเข้าใจปะ รถปีใหม่ๆมันสู้ทนของตัว125เก่าไม่ได้ไงรถรุ่นใหม่ๆเห็นปะเองดูผ้าคลัตช์ดิเห็นปะมันแตกต่างกันเลยมันคนละเรื่องนะครับแต่ใส่ของตัว125ได้ชุดหน้า ไอชุดตรงนี้เดี๋ยวเฮียจะเปลี่ยนเอาของเดิมออกนะครับเดี๋ยวเฮียจะใส่แผ่นเหล็กโซนิกนะครับแผ่นเหล็กใส่ด้วยกันได้หมดแล้วก็เฮียชอบใช้ของโซนิกแล้วก็ตัวนี้แผ่นคลัตช์เดี๋ยวเฮียจะใส่ของสปาร์กนะครับเสาตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้สปริงตรงนี้ของมันก็ไม่ได้ใช้นะครับเราก็สามารถวางเข้าไปได้เลยตัวนี้ของมันไม่มีเขี้ยวนะของเรามีเขี้ยวก็ไม่จำเป็นไม่เป็นไรน้องชายก็ใส่กันได้หมดนะ ส่วนตัว ของเดิมเฮียก็จะไม่เอาเลยสปริงเดิมก็จะไม่เอาเลยเดี๋ยวเราก็จะใส่สปริงแต่งเนาะแล้วของมันสับเปลี่ยนกันได้อะมันแล้วแต่พลิกแพลงการดัดแปลงนะครับนะแต่ตัวรถรุ่นใหม่ๆ body รถรุ่นใหม่ๆอะของมันอะเฮียว่ามันไม่ทนเท่ากับรถ125ตัวเก่าหรอก นะของตัวนั้นนะเฮียว่ามันเจ๋งดีกว่าแต่เขาก็อาจจะอะไรอะมีเทคนิคอะไรของเขาจากโรงงานเลยเฮียก็ไม่รู้หรอกนะอ่ะโอเคก็ฝากบอกไว้ด้วยกับตัวนี้นะครับจากชุดคลัตช์ตัว125ตัวใหม่ เนาะกล้องมันมัวป่ะเดี๋ยวเฮียขอปิดกล้องแป๊บนึง กล้องมันไม่ค่อยชัดแล้วก็เฮียก็จะเอาตัว125เก่ามาใส่เอาแผ่นคลัตช์สปาร์คเอาแผ่นเหล็กมาใส่นะครับชุดเดิมตรงนี้เฮียก็ไม่เอาสปริงของเดิมเฮียก็ไม่ได้ใส่นะส่วนตัวกระโหลกชามคลัตช์ตัวนี้เหมือนกันไปดู นี่อันนี้เฮียเตรียมไว้หมดแล้วเวิร์มหัวกะโหลกกรามคลัตช์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่ถ้ามองดีๆไอ้ตัวเนี้ยตัวย้ำหมุดไม่เหมือนกันแต่ความแข็งแรงเฮียว่าตัวรุ่นเก่าจะแข็งแรงกว่าแต่ทั้งๆตัวนี้ก็คล้ายๆมี6เหมือนกันนะ แต่ถ้ามองดีๆตรงนี้เหมือนมี4นะแต่ก็มีตรงนี้อีกมีตรงนี้อีกนะครับแต่เรื่องการย้ำหมุดเฮียว่ายังไงของเดิม ตัวไอ้ตัวของ125ยังไงมันก็ตัวเก่านะมันก็ยังเฮียว่ามันชุดแรงแข็งแรงกว่า ชุดตรงนี้เหมือนกันนะเสาเสื้อคลัตช์เหมือนกันส่วนตรงนี้เหมือนกันน่าจะเหมือนของบางลงหรือเปล่าแต่ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า125นะใช้ด้วยกันได้หมดมันใช้ด้วยกันได้หมดแหละนะแต่ทุกปืนตรงนี้มันจะใหญ่กว่าส่วนตัวระยะเบรก คลัตช์ก้อนหน้าก็เหมือนกันนะใช้ด้วยกันได้มัน adapt แล้วแต่ adapt แล้วแต่การดัดแปลงเนาะอ่ะอย่ามาบอกไว้แค่นี้แล้วกันใครจะใช้การดัดแปลงแบบไหนหรือจะใส่ของเดิม นะไม่ได้อยากตกแต่งก็ใช้ของเดิมก็เบิกซื้อของเดิมได้เลยนะครับนะก็จะไม่ต้องสับไปสับมาแต่ทีนี้ลูกค้าก็ต้องการแบบว่าเฮ้ยสับโดดนิดนึงขี่มันๆหน่อยนะครับเฮียก็จะจับชุดคลัตช์แผ่นสปาร์คเข้าไปเป็นแผ่นเหล็กเข้าไปนะครับมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะใส่คลัตช์ก้อนหน้าเป็นของ 125S นะอ่ะประมาณนี้น้องชายก็ไม่รู้จะได้ความรู้กันหรือเปล่านะก็ลองดูแล้วกัน นะอันนี้ก็แค่คลัตช์ 125S นะเฮียมาเปรียบเทียบให้ดู นะ โอเคเพราะว่าตัวของ 125 มันสั้นที่เหลือเราก็ การได้หมดนี่อันนี้ ตัวของ125 หรือประวันนะมันเหมือนกันนะรูมันเล็กกว่าเห็นปะ125 เก่ารูมันใหญ่ อ่ะประมาณนี้น้องชายเราเฮียก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะใครอยากจะใส่แผ่นคลัตช์อะไรยังไงก็ลองดัดแปลงดูแล้วกันมันไม่ยากเพราะว่าของมันใกล้เคียงกันหมดส่วนฝาประเก็นนะครับประเก็นแผ่นกงแผ่นกองเหมือนกันหมดอะไรเหมือนกันหมดประเก็นก็จะใช้เป็นพวก MSX พวกประวานพวกอะไรแล้วหรือเป็นแข้งพวก RC อ่ะมันจะใช้เป็นแบบนี้ถ้าประเก็นเก่า125ใช้ไม่ได้นะครับประเก็นเก่า125ใช้ไม่ได้อ่ะประมาณนี้น้องชายไปละสวัสดี